ก็ไปอยู่ดิเออ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือด
เดียวเม็ดเดียว
ก็ไปแล้วเนาะเกี่ยวน้ำเหรอ
สกาวเนาะค่ะน้องเมงและตามเลขพ่อศักดิ์
มันขึ้นนี่
ภาษากัน
เก่าเก่ามันขึ้นนี่
มือขึ้นเล่าหน่อก็เก่าเด้
บ่ได้ภาษาบ่ได้ได้
ถือกันแล้วเก่าเก่า
ท่านได้ได้
ถ้าจอก็ถือจอถือแต่ว่าหลุดมันหลุดสองตัวผมเนี่ยหลุดหนึ่งกับเก่า
ซื้อสามหกเก้า
หลุดหนึ่งติเลขเล่าติ
หนึ่งกับเก่ามันขึ้นนี่หลุดหนึ่งกับเก่ามันขึ้นนี่
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
แตกสามศูนย์
เห็นอยู่
เดือนหนึ่งร่องเก่า
แล้ว
ว่ามาหักถืออยู่แต่ว่าเพิ่นให้ถืออยู่แต่ว่าความต้องเรียนหนึ่งแน่นอน
อ่า แต่ว่านั่น อาจารย์เพิ่นก็เปิดเบิ่งอยู่
หลุดสองโตเนาะหลุดสองโตเลย
ตัวละร้อย
ก็ฮู้แล้วฮู้ว่าเขาแล้วว่าซั่นดอก
ตัวละลายเลยเนาะ ร้อยในหลุดตัวละหาร้อยคนนะ
โอ้
เออสองโต
โหว่าไปอีกละ
รีเลยเนาะ
คือสิลูกคักลูกเนี่ยปะนะมันเบิดจังเมือน
ได้จอบอเก่าเก่า
เจาะอันนะปู
จักร่อย
เจาะร้อยหนึ่ง
โอ้ยเสียดายครับคนนำไม่หลายแล้ว
ก็เหลือเอาละ
เอาพอสัก
เอาละ
มืองวดสุดท้ายแล้ว
สำเนียงมาจอด
จริงบอก
สำเนียง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวแล้วก็
อาจารย์ให้
แป้ง ไลลากับสายฟ้าพารวยวาสนาน้ำโศกมันนี้มาตามมัน
มาไก่เลยนะ
ไว้ว่าซักคงสุดท้ายเอาตัวเดียวปูไม่ได้ตัวไหนปูสี่ศูนย์
เจ๊กา อ๋อมาไก่ฮะ
จักแล้วว่านี่สามกัน
ไม่ได้ถามกัน
ฮะ
เอา
บ่คนละโตอยู่แล้วหกสี่นี่เขาจับได้หกสี่
เอาหกสี่งามดิ
สามรอบ ป้า
หกแปดมันหกสี่คนละ
เจ๊กานะ
เนี่ย
ตัวบานี้สี่สองเทียเลยบวกกันมันเลยเป็นแปด
สามรอบมาก
ตำรวจมาคือเรามีความเพียรว่าจะว่า
แมนแมนแมน
ภาษาบ่ได้ดอกนั่นคือสีนี่
ยอด
สีนี่แหละแบบมันจะงาม
สีนี่ สีนี่ก็เขียนออกบ่นี่
ออก
โอ้ย
เบิ่งน้ำเงินก็มีได้
เอ้โอ้ย มันต้อง
อันนี้ก็มีทับ
ไปดูตำราตัวมันสิเดาได้
เอาค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจครีมทักไล่เขามาหนึ่งพันสามร้อยบาท แล้วก็สบู่เจแดงก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบถ้าเอาหกก้อนกะ
กินข้าวกินข้าวให้กินข้าว
หกก้อนกันร้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาเข้าเบิ่งพหัสเพิ่นกินข้าว
ต้องมาทายกินข้าวเด้อ
ท้ายรถละ
เด้อ
เออ
อย่ามาถ่ายกินข้าวนะ กินข้าวแล้วนี่
อยู่ว่าไม่มีข้าวกินเหรอ
เที่ยงพอดีไง
บอก
เนี่ยข้าวลูกน้อยแล้วมันรู้จักว่าเขา
แมน
ต่างกับพหัสคุยเรื่องเล่ากันแหละ
ต้องมาถ่ายเลยนะไม่ต้องมาถ่ายผมเลยนะผมจะกินข้าวแล้วนะ
คุยเรื่องราวกันน่ะแหละกินเลย คุยเรื่องเล่าวกันแหละไปเขากลุ่มกับเขาก็ FC กับไปเต้กลุ่ม
ปิดกลุ่มเลยมาขึ้นเนี่ย
พี่เฮ็ดหยังก็
ปิดแล้วมาขึ้นเนี่ยสิบสามกลุ่มปิดมาเลยมาขึ้นเนี่ย
เจอบ่ได้เจอ
บอก
อืม
บ่ได้
ยุย
ปิดหมดเลย
บัดนี้แอดมินกูเลยว่าพหัสโดนลบ
ปิดหมดเลย
โดนแฮกเฟซมาสั่นแฮกแฮกไลน์ของกู
ปิดหมดแล้ว
ของเดือนสกาวโดนแฮกไปลายหนึ่งแล้ว แต่ว่าเหลือแฮกกลุ่มอยู่
ไม่โดนแหกหรอกแต่ปิดเสื้อ
บอก
อืมปิดเสื้อ
ปิดทำไม ก็เสียตังค์เข้าเขาบอกว่าเขา
ลบทิมได้บ่
เขาบอกเขาเสียตังค์เข้าเนี่ยไปโวยวายในกลุ่มฉันกับเจ๊แดง
บุกเที่ยวคือต่างเขามันจะโดนแล้ว
ก็เลยก็เลย บอก
ที่เดือดแล้วเนาะ
สี่เดือนแล้วอ๋อสี่เดือนแล้ว
อืม
มัน
ลบทิมแล้วรับไม่ดีกว่าเนี่ย
ไม่ยัง
บอกกูยังไม่เปิดอยู่
ไว้ขึ้นกล้องไม่
ยังไม่เปิดนะ
ยังไม่ได้เปิดแต่ว่า
เป็นหยังคือลบทิม
ฮะ
ลบจิตไม่เตื้อนี่
มันสี่เดือนแล้วใช่ไหม
หลายอย่างกูปัญหาหลายอย่าง
ค่ะ
ก็ถึงเลยมันขึ้นที่สามกลุ่มขึ้นเนี่ย
อ่า
เออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งประสาท
เดี๋ยวเราจะไปดูจากที่ไหนก็ไปดูในช่อง YouTube ดีกว่า
แมน
บอกคนนะ
อืม
ไปดูพระหัตถ์เลขเราทางช่อง YouTube เพราะว่า FC ตอนนี้กำลังกระหน่ำเข้ามา แจ้งให้ทราบว่าไปดูใน YouTube เพราะว่าพระหัตถ์ลงเล่าทุกคลิปเห็นบ่
ครับ
แมนแมน
ในช่อง Family
กดไลค์กดแชร์
เห็นบ่พระหัตถ์
แมน
Family
ทางนะครับ
เพราะว่าหนึ่ง
ปัญหาอย่างไหนเขายืมเงินกันบ่
ครับครับ
บ่แมนบัวพะหนึ่ง
อย่าไปบอกไก่ๆนะสเกาว
อื
คุณน่ะคุณน่ะเบิ่งคุณน่ะเลขเขาเจ้าคุณ
ม
เออไปบอกไก่ๆนี่เป็นหยัง
น่ะ อืม
เอาเป็นหยังก็
เว้ยเว้ยเว้ยติ
เดี๋ยว บอแจ้งข่าว FC เพิ่นนำ
ศูนย์สนอสนอ
แจ้งข่าว FC เพิ่นนำเพิ่นว่านั่น
มันมันเป็นอหย่าง
มันเป็นอีหยังสิ
ตั้งเด็กตั้งหยังกัน
เลขที่นี่อย่าสิไปว่างมวยกัน
มันบ่ได้วางมวยก็เว้าให้
เนาะ
FC แจ้งเพิ่นฟัง
อ่า คอยเว้าคอยเตะเอาจะไปเว้าแห้งปานนั้น
เนาะ เอาดูนะเว้าแฮงอยู่แล้วเฮาบ่เป็นหยังกันนี่
มันแม่นมันสิเป็นหยังเว้าแห้งเว้าดีเนาะ
เอาเบิ่งภาษา
เออเฮาบ่ได้เป็นหยังกันแหม
อืม
เบิ่งภาษากวดนี่
บ่ได้ถือคืนท้อเออถือปืนถือค้อนใส่กัน
ลบกินเบิดบานพวกนั้นก็สิเขาคุมบ่ได้แล้วบาดต้องไอดีไลน์มาใหม่
แม่นค่ะ FC มันก็อยากรู้แต่ว่ามันก็คือ
ลบไปเลยลบไปเลย
อืมเอาตัวหยาๆใส่กันรถว่าจะบ่
มันเขามาโดนแล้ว
ปัญหาเดี๋ยวจะคุมบัน
ไม่ต้องเอามาก
เลยที่กลุ่มเลย
ค่ะ
โอ้โห
เห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
ลบหมดเลย
เขาบ่จมมันหยังสิบัด
มันตรงนี่กลุ่มพี่
เอา
แต่ว่าใครอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งอยู่ใน
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วครับเนาะ
เสียเงินยังอยู่
บัดกูลบหมดเลย
โอ้ยเขียนผิด
เอา
เขียนผิดเขียนผิดซะแล้ว
ยังโดดแล้วเนาะอันเดือนแล้วไหม
กดสัก
อ๋อ
เดือนกว่าแล้วที่ห่างเดือนแล้ว
หน่วย
สิงหาสองห้าหกห้าเนาะครับ เอาเขียนเขียนเด้อ
เขียนผิดเขียนผิดกันเขียนผิดเขียนผิด
โค้งสุดท้ายแข็งแข็ง
การท่านผู้ชมเอา
สิบ
แตกดีอยู่ขึ้นเลยดังก็แตกอยู่ศูนย์สาม้
โอ ยโอ้นี่สิบสิบ
ส่วนไผจะไปเบิ่งเลขเล่าก็ไปเบิ่งเลขเล่าในช่องพหัสแฟมิลี่เพราะว่าเพิ่นลงให้ทุกคลิป
หนึ่งห้า
แต่ว่าเพิ่นก็ได้ปิดลงไปแล้วมันก็อยู่กันโดนแล้วเนาะ
หก แปด
เทิงโทรศัพท์เพิ่นก็มีปัญหานำ
เก้า
เนาะค่ะ
ก็ทำบ่อแว่งนู่นเลยมัน
สิบ
แม่น
บ่อว่างเลยล่ะ
บน
เปิดกลุ่มใหม่อยู่รอก่อน
เขียน เขียนผิดก็เป็นเอา
อ่ะท่านผู้ชม
หลักสิบ
อ๋อ
ที่หนึ่ง
เขาแม่ คุณระบอก
แปดเก้า
ครับ
หลักหน่วย อันนี้มันหน่วยตัวนี้มันจะเขียนผิดแค่หยังเขียนผิดแค่หยัง
อืม
เปิดคุ้มไหมคุณหาร้อย
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
มาออกแล้วกูกลุ่มปี้ละ
เอา
กลุ่มปี้
หกคือ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย
เดี๋ยวว่าให้ระเบิด
หกคือหายวะ
ที่เจ้าสิจำเรียกเจ้าของไม่ได้บอกภาษา
เนาะเนาะ
เออ เจ้าเขียนลงไปเลย
จำบ่ได
เออ้
บ่ได้
เราต้องเขียนนั้นหลายๆวันเลยเน็ต
แม่นบ่เขียนหลายๆก็ตัดตัดตัดเอ็นซีอะไรเฮ็ดเฮ็ดหยังก่อ
อย่าสิไปลบเล่าเล่าสูตรไปสูตรมัน
แม่นบ่ต้อง เอาหลงเลย
นี่สิไปซ่าเดือนสกาวเลยครับเด้อเพิ่นก็เว้าไปจังซั่นล่ะ
เราเฮ็ดไปได้หลายเราสิเหลือแค่ตัวเดียวละ
โอ้ยบ่ ซาบ่ซาหูแล้ว
ยินบ่เขียนไปสามหน้ากระดาษก็เหลือตัวเดียว
นิสัยเดือนจะเก่าก็หูแล้วจะไปซ่าให้หยัง
แค่หลายเลยว่าซักกันนะแค่แค่นั้นหลายเลยเนาะ
เว้าบ่แม่นเว้าเอาใจ FC มันซื้อดอก
อืม
มันแม่นแต่แค่นั้นหลายแค่แค่เหลือตัวเดียวเลย
เพราะสักเขียนทำไม
ฮะ
ว่า
เจ้าก็เบิ่งตำราเราได้แม่นหยังนั่น
โอ้ยบ่เห็นเลย
มันมาหัง
โอเคโอ้บ่แม่น
ไหลลึกๆว่ามันเลี้ยงหุ้นหลายครับ
เนี่ยพี่ต้องทำบันไดม้วนท่าอยู่เมียน
โอ้ยแม่นแม่น เนาะ
ที่ตัวติดตัวเดียว
ผมว่าได้ว่าเส้นกล้วยแดงนี่เขาบนล่างบุญน่ะ
อืม
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เส้นก๋วยแดง
เว้ย บนล่าง นี่
ป้านี่บ่
ใช่ปูนี่เนี่ย
ไว้
โอ้ยเปลี่ยนสภาพเป็นพ่อครัวได้เหมือนมือนี่นะ
ของอาของอาตมาออกพรรษา
แม่น แม่นบ่
โอ้ยเป็นทางการแพทย์พ่อครัวแม่มือ
ตัดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ของอาตมาออกพรรษายังเอา
หก
ไอ้ปูนี่นะ
ค่ะ
แปด
ออกพรรษาออกพรรษา
หกเก้าเก้า
โอ้ก็จะไปนั่นพูดให้
เก้าแปด
คือเลขนั่น
เก้าเก้า
เดือนตะกาวเกือบถือไว้ซื้อสี่เจ็ดออกสี่หนึ่งไว้
จัดไหม
โอ้ย
คือคืออย่างปู
งวดที่แล้ว
อ๋อ
มันบอกหนึ่งปี
กับ
คือ
เจ็ดกับหนึ่งเนาะ
เออ
บนเอาซ้ำนี่ไปเล่นก็รวยได้เหรอ
เกือบแล้ว
ออกสำนีไปเลยกระรวยเนาะพอสักวานเนาะค่ะเนาะ
แม่น
มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปดหกเก้าเก้าแปดเก้าเก้า
คือสกาวมันกิน
หน้ามือกีนี่ค่ะ ค่ะ
ขับลังมากมันเลย
มาแตทั้งนี่ค่ะโคกสูงค่ะ
เพิ่นเห็นอยู่
อ๋อตรงซื้อบอสักไหม
เนาะ
จะเป็นวิศวะบ่ว่าวิศวะเขียน
อิสงะ
อ๋อ
เป็นวิศวะโอ้มันถึกเนี่ย
นี่แหละนี่แหละอย่าไปซ่าเดี๋ยวสเกาซะเลย
อันเนาะเว้าหยังเว้าบ่ถืกเดาไป
วิศวะ
เว้ย
เอา
มันมันได้อันนั้นนะ
เว้ยเว้ย
เอาค่ะท่านผู้ชม
อ่าครับ
เดาก็เดามันถึกแน่ล่ะ
เอาให้บอสักฟังบอสักบอ FC อยากฟังเสียงบอสักกูได้เลยเนี่ยเดี๋ยวสกาวก็บอกไลน์แล้ว
ว่าเล่นไปเลย
ค่ะ
มันจะหมดอายุแล้วนี่
ค่ะ
อีกแค่สองสามมือก็เบิดอายุเลย
ที่สิบ แมนแมนแมนแต่ว่าบ่เบิดบ่เบิดดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสี่
ห่วย
แปดเก้างวดที่แล้วเนาะ
ว่า
เก้าสี่หนึ่งสี่บนล่างงวดนี้ยังแถมมาอีกยังเบิ้นเบิดอายุอยู่
ตัวนี้ติค่ะ
สี่แปดเก้า
แม่น
ยังมาตัวเก่าบ่ค่ะ
ถูกต้อง
จับใส่รถติค่ะ
บนล่างคือเก่าเลขหกตัวกลับเป็นสิบสองบนล่างยี่สิบสี่ตัว
อืม ค่ะ
บนล่างยี่สิบสี่
นี่ยังมานี่นี่ประกบก็ยังนี่มันอยู่นี่
ค่ะ
ยังมีมันอยู่นี่
แสดงว่ารอบนี้หกกับเก้ามาแรงหรือยังไง
เออหกกับเก้ามาแรง
ค่ะ นี่เอียงหัน
ไม่หนังอะ
สัญลักษณ์หนึ่ง
หนึ่ง
แมน
หนึ่งมาแรง
อีกหนึ่ง
หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวเลย
หนึ่งแปด
หนึ่ง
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 ตัว
แปดหนึ่ง
เก้า
เดียว
เก้า
หนึ่ง
หกแปดหกเก้าเก้าแปดเก้าเก้าห่วย
ตัว หนึ่งตัวเดียว
โทรซื้อไปต่ออ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
เออ
มันแม่นบ่ละเดียวคือเป็นตัวนี้
เอาเดี๋ยวเขา
โอ้ย เดียวเจ้าบ่นี่
เดี๋ยวเจ้าเลยแล้ว
เดี๋ยวบ่
เออเดียวเจ้าบ่นี่
วันพาววันพาว
มันเปล่าเจ้าจะไปเขียนเร็วเลยแม่นล่ะ
เออ
เดียวมันสิไปทำนองนั้นนี่บาดนี่
หนึ่งตัวเดียว
ค่ะ อืม
ตัวนี้เขาก็งวดที่สิบห้า
มันมีผู้
ตัวเดียวนี่
งวด
ถือว่าที่ลบกินไปสาม
งวดที่สิบห้าเนี่ย
แม่น
ฮะ
มีผู้ถือที่รักเตียน
ตัวเดียวนี่
คือยัง
ค่ะ
หนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะคะ
บนเป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
เขาอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
คือยัง
เขาเรียนดีบ่เล่าเนาะ
ยินดี
บนอย่างเดียว
โอ้เพื่อนดี
คือบ่ส่งลิงก์ให้เขา
ที่เรา
หัวก็เฮ็ดหัวก็เฮ็ดเห็นมือขึ้นนี่
สมัคร ส่งลิงก์ให้เขาสมัคร
หัวตะเฮ็
ตัวเดียว
เขาสมัคร
ดเห็นหัวตะเฮ็ดไม่มันเถอะ
แม่นแม่นหัวก็เฮ็ดเห็น แม่น
มีเบิดทุกคน
เฮ็ดไม่
งานไม่ทุกคน
หนึ่งตัวเดียวนะ
มีทุกคน
เฮ็ดไม่ว่าสั่งเฮ็ดไม่เนาะค่ะ
เป็นมาส่วนมากมีลิงก์นะผมบ่ค่อยเปลี่ยนลิงก์หรอก
ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสองทางหนึ่งนะครับผมเนาะ
มันเสือแต่ในลิงก์เขาอะ
ค่ะ
หน่วยประสัทก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปดหกเก้าเก้าแปดเก้าเก้านะครับเนาะหนึ่งตัวเดียว
คือเขาแนะนำก็เลยบ่ค่อยได้ อย่างได้อยู่ได้เดือนละสี่พัน
หนึ่งห้าหก
เฮ็
ห้าพัน
แปด
ดไม่มือขึ้นนี่ค่ะท่านผู้ชม
รัฐบาล
หนึ่งห้าหก
แนะนำลิงก์
ค่ะ
หนึ่งห้าหกแปดเก้า
แนะนำค่าแนะนำอะนะ
อันนี้ยี่สิบเก้างวดนี่
ค่ะ
เอาทุกงวดหนึ่งสองสามสี่
ได้ ไปเติบอยู่
นี่เขาต่อสัญญา
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
เออมีข่าวอะไรเออปิดกู
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ส่งลิงก์เขาเอาในลิงก์
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
งาน ตอนนี้กลุ่มมันกูไม่มีลิงก์มันก็หาที่เราในกลุ่มอะไร
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ก็ไม่ลิงก์ไม่ไล่เขาต่างหาก
เข้าทุกงวดยี่สิบเก้ายังไม่เคยหลุด
เข้าทุกงวด
เอ้า
แต่ว่าห้าห้า
เคยพลาด
เขามาเฮาอยู่ในกลุ่มเฮาเนาะในกลุ่มเฮาก็
ห้าห้าเท่าไหร่
ห้าห้ากับสิบแล้ว
สมัครลิงก์เฮาแหน่
เฮ้ย
แต่ว่าอาจารย์
ห้าห้าไหม
ห้าห้าอยู่ห้า
ถูกต้อง
เฉพาะเว็บเว็บนะอยู่ใน
นี่ล่ะขั้นยี่สิบห้าตัวนี่มันที่เข้ามาแล้วยี่สิบเก้างวดโอ้ยี่สิบเก้างวด
แต่เขาบ่เล่นจริงเฮาส่วนมากเขาบ่ค่อยเล่นเงินดอก
คันเล่นเบิดเด้นี่ แต่เฮาสิดึงมันสิมานำเฮา
เขาเล่นลิงเฮาเด้อ
เรื่องเท่าล่ะ
บ่มันบ่มาก็ติแต่ว่ามันบ่ฮักเฮา
แต่ว่า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เดือนสกาวกับช่อง แป้ง ไลลากับเดี๋ยวคอตัวลาไปก่อนกับภาษาเนาะค่ะเนาะ
เอาคือไปไว้แท้ ไปไว้แท้
มาเร็วมาจวดได้มือนี่เพราะว่าเลข
ไปกินเขาว
นะครับฝาก
ที่ออกค่ะเนาะ
ไปกินเขาวซะก่อน
ติดตามงวด 16 สิงหา
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
2565 นะครับผม ตัวเหรียญ.